มามื้อนี้จิมาพามาแกะกุ้งแบบง่ายๆ สบายๆ และไวๆที่สุดเลยทุกคน ผู้ใดที่เฮ็ดร้านอาหารซีฟู้ดเนาะมาเบิ่งเลย อ่ะ วิธีแกะกุ้งที่ง่ายและไวที่สุดทุกคนต้องเอามีดแหย่เข้าปลายของกุ้งหั่นแล้วก็ดึงขึ้นเนาะ ดึงขึ้นจวดเนาะ วิธีนี้จะไวไวก่อน อ่า ที่เราจะแกะทีละตัว อ่า แบบว่าแกะทีละกาบทีละกาบออกเนาะ แต่มีรู้สึกว่าวิธีนี้มันไว ใช้มีดใช้มีดแหย่เข้าปลาย อ่า เข้าหัวทั้งหัวของกุ้ง แล้วจีกดึงขึ้นเนาะ ดึงขึ้นนะ ไวที่สุดทุกคนสามบล็อกนะบล็อกหนึ่งก็อยู่ประมาณสองอ่า อยู่ประมาณสองพาวเนาะสองพาวเป็นข่อยใช้เวลาสามบล็อกเนาะ แต่ละมื้อต้องแกะมื้อละสามบล็อกสามบล็อก ประมาณหกพาวเนาะหกพาวก็ประมาณสามโลหรือว่า อ่า เนาะจะใช้เวลาอยู่ถุงหนึ่งหั้นถุงหนึ่งประมาณสองพาวก็ประมาณ ใช้เวลาอยู่เก้านาทีเนาะต่อถุงแล้วก็สามถุงก็คือ อ่า ประมาณสามปลายกว่านาที ถ้าแต่ก่อนเนาะแกะทีละนี่เบิ่งวิธีวิธีนี้วิธีรีวิวแบบช้าๆให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่ะขี้อิหยังก็ออกไปหมดพร้อมเลยคักหลายวิธีนี้ไวอีก ได้วิธีได้สูตรการแกะกุ้งมื้อนี้จากบ่าวเลิศเนาะ อ่า มาเห็นเลาเฮ็ดอยู่เทื่อเดียว แล้วก็เลยเรียนเฮ็ดนำเลาก็เลยเฮ็ดเลย แต่ก่อนแกะกุ้งเทื่อหนึ่งสามบล็อกก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สองสามชั่วโมง แต่นี้ประมาณสิบสามนาทีก็แล้วเนาะทุกคน ไว สูตรนี้วิธีนี้ไวเนาะบ่ท่าใจคงใจขี้เนาะแหย่เข้าไปแล้วก็ขี้กับเปลือกดึงออกพร้อมกันเลย แล้วก็เอามาล้างขี้อีกเทื่อหนึ่งนี่แล้วละเนาะ แล้วใช้เวลาหน่อยเดียวเนาะ อันนี้คือแล้วเสร็จสิ้นเตรียมไว้